สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> ดูรุ่น
มาจากทางไหนครับเนี่ย
มาจากกบินครับ
มาจากกบิน
<laughs>
ติดตามพวกผมป่ะหรือว่าแวะมา
ติดตามครับ
อ๋อติดตามเลยมาเนาะ มาดูรถตัวไหนครับผมวันนี้
หาดูรถกระบะ
รถกระบะ เป็นแคปแล้วครับผม หาราคาเท่าไหร่ครับพี่
บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูกว่าจะถูกใจจะเอาเลยแม่นบ่
เออ
<laughs> ดูไปเรื่อยถูกใจจะเอาเลย
แฟนเขาให้มาดู
ครับ
อ๋อ
ชอบยี่ห้อไหนไม่รู้
อิซูซุ
เอโซ เอโซก็เป็นแคปก็จะมีพวกประมาณนี้
นี่ X Series นี่ก็งามนี่เล่นบักไม่ไหมเนี่ย
อันนี้เห็นออกอันนี้
<laughs> มักว่านี่ X Series
อ๋อ
อันนี้จะเป็นปี23ค่ะพี่ 589,000 บาท
แต่อยากได้ดาวไอ้ผ่อนถูกๆนะ
ฟอนต์คือ
ผ่อนถูกๆ
ประมาณจากบาท
ประมาณจะบาทจ้ะอย่าได้พ่อตะบาท
3-4 พันนี่แหละ
3-4 พันมันมีไททันแล้ว
3-4 พัน ไททันได้ไหม
บ่
อีซู 3-4 พันไม่มีเลย
มันไม่ได้แล้วอีซูมันประมาณ 5,000 6,000ประมาณ 6,000
ใช่ ใช่5-6 พันใช่ครับ
ใช่
ถ้าไททันอ่ะมีอยู่
อืม
เครื่องดีเซล
ไอ้จัน
หรือไม่ก็มี BT 50
พวกเคปอะไรมีไหม
เชฟมีอยู่คันหนึ่ง
เชฟมันจะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แบบ
เหรอ
ต้องซื้อสดใช่ครับ
ซื้อสด
เอางี้พี่มีดาวเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจัดให้ก็ได้ มีดาวเต็มที่เท่าไหร่
<laughs> จัดกับผมเลย
จ่ายผมเลยอันไหนจ่ายไม่ได้ ผมจัดให้
<laughs>
แต่ดาวให้ผมหน่อย เนาะ
ให้ดาวเท่าไหร่อ่ะ
เอาพี่มีดาวเท่าไหร่อ่ะผมไม่อยากได้เยอะๆอ่ะ เพราะว่ามันจัดเองไง
มันมีแค่เชฟอย่างเดียวที่ดาวไม่ได้ที่จัดไม่ได้แต่ถ้าพวกไตตุ้งไททันพวกดีสูอะไรมันก็เริ่มต้นฟรีดาวได้หมดแล้วแต่
อ่า
ครับ
พี่ชาย
มีแค่เชฟแหละครับจัดไฟแนนซ์ไม่ได้
แล้วออกนี่ต้องใช้คนค้ำใช้อะไร
ก็ถ้าเกิดจ่ายผมเองเดี๋ยวผมดูให้ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเชฟเป็นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นอีซูก็ไฟแนนซ์ปกติได้เลย
ใช่
ครับ
เอาใครซื้อพี่ชายซื้อเองหรือแฟน
ให้แฟนซื้อ
ได้แฟนทำอาชีพอะไรอยู่ไหมครับ
เขา ทำสวน
ทำสวนก็เอกสารที่ดินสำเนาทะเบียนบ้านบัตรแค่นั้นแหละครับพี่ชาย
ครับ
มาน้ำกันวะเนี่ย
บ่ได้มาที่เขาบ่มา
เว้ยบ่เอามาน้ำเนาะจะได้
โอ้เพราะ
เช็คเครดิตเช็คเอกสาร
เขาติดแบล็คลิสต์เลย
ไม่ติดแบ็คลิสต์มันก็ออกไปเลยแล้วต้องหาผู้อื่นแล้ว
อ๋อ
บ่
เจ้าได้ติดบ่
บ่
เฮ้ยก็เจ้าได้แล้วมาเองก็ซื้อเองแล้วเองคนเนี่ย
ก็ถ้าเกิดเป็นเชฟเป็นอะไรอย่างงี้ก็อาจจะดาวสักครึ่งหนึ่งฮะ
เขา
ใช่
สมมติรถ200,000อาจจะดาวสัก100,000
ใช่
ครับ ประมาณนั้น
เขาให้มาดูก่อนไง ว่าคิดว่าไป
ได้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 
เขาสอบถามราคา
งั้นเดินดูก่อนเดินดูก่อนใช่ถ้าชอบแบบไหนอะไรยังไง
ได้เลย ได้เลยได้เลย แล้วหรือมีคันนึงถูกๆก็อาจจะเป็น MG แต่ไม่รู้ชอบไหมแต่ได้รถปีใหม่มาก นะครับ ลองดู ก็เดี๋ยวให้น้องนุ่นพาดู
ครับผม
นะโอเค
บ่รบกวนแล้วเด้อพี่ชายเด้อเดี๋ยวย่างตามสบายย่างตามสบาย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ไปนุ่นพาลูกค้าดูสั่งข้าวลูกค้าด้วย อ่ะลูกค้ามาดูรถผ่อน 3-4 พันแต่ตอนนี้เรายังไม่มี เรามีแต่
<laughs>
5-6 พันถ้าเกิดเป็นแบรนด์หลัก
มีอยู่เป็นมิตซูแต่จะเอาอีซูมันไม่ได้
ใช่ มันยังไม่ได้
3,000มันจัดไม่ได้
มันยังจัดไม่ได้
ต้องดาวมันแสนสองแสน
นี่ขนาดปีเก่าๆแล้วนะ
<laughs>
ยังผ่อน 4-5,000 อยู่อ่ะ 5,000 ยังต้องผ่อนอยู่
5,000 กว่า
ถ้าเกิดไปปีหน้าก็อาจจะจ่ายไม่ได้อีกเพราะว่าปีมันต่ำมาก
อ่า
นะโอเคก็เดี๋ยวรอดูว่าลูกค้าชอบคันไหน
อ่า
ก็ฝากถึง FC พี่น้องทุกท่านที่สนใจรถถ้าเกิดอยากจะซื้อสดมีเงินเท่าไหร่หรือไม่อยากจะไปจ่ายไฟแนนซ์
ใช่ อ่า
เดี๋ยวผมดูให้ถ้าเกิดรถมันไม่ได้แพงมากก็มาจ่ายกับผมก็ได้ผมจัดให้
มีแสนสองแสนก็มาวางเอาใช่ไหม
ได้มาคุยกันชอบแบบไหนยังไงคุยกันนะโอเคครับยังไงฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ